สวัสดีครับนี่คือรายการ LOR GamerTV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Don't Starve นะครับผม วันนี้เราจะมาเริ่ม season ใหม่กันนะครับ หลังจากที่ผมได้ตายไปหลายทีแล้ว แล้วก็ได้อัปเดต patch ใหม่นะครับ นานแล้วล่ะ อันนี้โลกที่ผมเพิ่งเล่น delete ออกไปเลยนะครับ ไม่ชอบ โอเคครับ new game ใหม่เลย วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร ใช่ ผมปลดล็อกตัวละครไปได้ 5 ตัวนะครับ คือจะมี นี่ครับวิลสัน วิลสันนี่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วิลโล เฮ้ย ปลดล็อกวิลโล เวนดี้ วูฟแก๊กนะฮะ Wolfgang แล้วก็ WX 78 นะครับ 78 นะ วันนี้ผมจะมาเล่น Wolfgang นะครับ Wolfgang อะไรสักอย่าง โอเค คือมันจะเลือดเยอะนะครับ แล้วก็ กระเพาะใหญ่นะครับ แล้วก็ ตีแรงนะครับผม โอเคเล่น แล้วก็จะมีให้เลือกโลกด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ patch นี้จะมีให้เลือกโลกด้วยว่า จะเอายังไงนะ food สมมติ food นะครับ ผมก็จะขอปรับเป็น มอแล้วกันนะครับ ส่วนโวนี่ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ปล่อยให้ ตาย ไม่ใช่ปล่อยให้ตายสิ คือมันจะมีฤดูหนาวนะครับ แล้วก็เป็นฤดูที่แบบลำบากมาก ถ้าเราไม่มีอาหารเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกสัตว์นะฮะต่างๆ นี่ก็มีหมูนะฮะ เป็นสัตว์ต่างๆ แล้วก็ monster นะครับ พวกสัตว์ประหลาดที่จะมาหาเรา ผมก็ อันนี้ผมขอปรับเป็น least แล้วกันนะครับ เฮ้ย ไม่ดีกว่า เอา default นี่แหละ แล้วก็ resource นะครับ จะเป็นพวกหญ้าพวกอะไร ถ้า default นี่จะน้อยมากนะ ขอปรับเป็น more ละกัน แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ไม่ต้อง แล้วก็ ต้นไม้ไม่ต้องนะครับ กดโอเค โอเคไปเลยนะครับ แล้วก็กด start game อ๋อ ใช่ ผมยังไม่ได้ generate โลกด้วย เรามา generate กันนะครับ แป๊บเดียวแหละ เสร็จแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ หาวัวก่อนเลย เอาเฮ้ย ทำไมค้างอ่ะ เอา โอเคตะกี้นี้ not respawn นะครับ โอเค ปล่อยมันบ่นไป โอเค มาเริ่มกันเลยครับ เก็บ หญ้ากันเลย เราเก็บกิ่งไม้นะครับ เก็บเบอร์รี่ Wolfgang นี่จะอยู่ได้ประมาณ 3 วันนะครับ ค่อยหิว Red mushroom ไม่แนะนำนะครับ ให้กิน อันนี้มี เอ้ย ตีไม่ได้ซะด้วยนะครับ ผมลืมบอกไปตั้งแต่นู่นแล้ว เกมนี้นะครับ เสียงพวกคนพูดจะเป็นเสียงดนตรีแทนนะครับ จะเป็น นะครับ จะเป็นเสียงวัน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 อะไรไม่รู้ครับ โอเค เก็บ flint นะ บิวออกมาเลย เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในคืนแรกหรือว่าวันแรก เพราะว่าทุกคนก็คงรู้กันแล้วนะครับ วิธีการอยู่รอด แต่จะมาดูกันว่าผมจะอยู่รอดไปถึงวันที่ 60 หรือเปล่า อาจจะอยู่ไม่รอดก็ได้ นะครับ Wolfgang มี ค่า Insanity ก็เท่ากันนะครับ เท่าเดิมหมด แต่ว่าผมชอบตรงกระเพาะและเลือด แล้วก็ตีแรงของมันนะ Insanity ก็เท่ากับอันนี้นะครับ เท่าทุกคนเลย มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ตัวนี้อีกแล้วนะครับ อี ไก่เบอร์รี่เนี่ย เวอร์ชั่นนี้นะครับ กระต่ายนะ ล่าไม่ได้แล้วนะครับ ล่าแบบปกติไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะวิ่งหนีเราได้แล้วนะครับ นี่ครับ มันไม่ได้วิ่ง อ้าว กำ เฟลเลยตัว ไม่เป็นไรครับ ถือว่าไม่ได้ยินก็แล้วกัน <laughs> นี่ครับ สมมติเรามายืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็ตีมัน ปึ๊บ เอา ได้ซะงั้นน่ะ ได้ไงวะ จริงๆมันไม่ได้นะครับ มันจะเดินหนี อันนี้น่าจะเป็นบั๊กสักอย่าง แต่ก็ดีแล้วล่ะ โอเค ทำ pickaxe ออกมา แล้วก็วางสล็อตหนึ่ง ขุดหินกันครับ วันนี้ ขุดหินเพื่อแตกยอดเป็น flint ต่อไป ใช่ Wolfgang นี่ จะเลือดเพิ่มยากมากนะครับ เพราะเลือดมันเยอะ ก็เราจะต้องเก็บผีเสื้อเอา เพื่อกินเพิ่มเลือดเวลาใกล้ตายนะครับ ต้องใช้ผีเสื้อเอา ส่วนมากเลือดมันจะไม่ค่อยขึ้นเลยครับ เอ้ย มี gold nugget ด้วย ขุดต่อไป นี่เพิ่งวันแรกเองฮะ รวยละ นี่ครับ มันจะมีพวก ผีเสื้อบิน ว่อนนะฮะ เก็บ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  ฮะ เอาพัง คราฟใหม่ได้ฮะ อุ้ย และเวอร์ชันนี้นะครับ ผมจะทำการ ก่อนที่จะถึงฤดูหนาว ผมจะต้องเก็บพวกหญ้าพวกอะไรให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าเราจะเดินไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่ามันหนาวนะครับ และตอนเช้ามันก็จะน้อยนะครับ แล้วตอนกลางคืนมันก็จะเยอะ นะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าฤดูหนาวมันวันที่เท่าไหร่นะครับ ถึงจะฤดูหนาว เอ้า ตัวเดิมบอกว่าเนี่ย เอาเฮ้ย มืด ใช่ ลืมบอกไปเลย หรือว่าบอกไปแล้วเมื่ออันก่อนเนาะ เวลาเดินบนถนนมันจะเร็วขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ อย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ไม่ใช่เจน อันนี้นะฮะ คุณริว ไม่ใช่ละ อันนี้เป็นแร่นะครับ แร่ชนิดหนึ่ง เอามาทำเป็น gunpowder ได้นะครับ แต่ว่าเรามันยังไม่จำเป็นเราก็ทิ้งไปก่อน มืดจุงเบย นี่รังผึ้งฮะ ตัดไม้เพิ่มก่อน คืนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องกินอาหารก็ได้นะครับ แก๊งมันอยู่ได้นะ ตัว Insanity เรานี่ดิ ดึง แครอท แต่เราก็ต้องกินนะครับ เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าถ้ามัน ลดมากไปเรื่อยๆแล้ว เราก็จะ กินแต่ละทีมันก็จะไม่อันนี้นะครับ มันจะ ยากนะครับ มันจะต้องกินหลายๆอัน อันนี้เราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆเหมือนเดิม งงไหม ผมพูดเองผมยังงงเลย นะครับ โอเค อ๋อ อันนี้ผมเจอบอสนะ มันคือบอสนะครับ นะฮะ ผมจะเห็นต้นไม้นะครับ อาจจะเห็นกัน เดี๋ยวค่อย ตั้งลบถิ่นฐานตรงนี้แหละ เอา วิ่ง แต่ Wolfgang นี่หิวยากจริงๆนะครับ 4 อัน สไตล์เดิมนะฮะ แต่ Don't Starve patch ใหม่มันจะเริ่มทำให้มันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ชอบเลย แบบเดิมก็ ยาก ยากมากแล้วนะครับ อันนี้ยังจะ ยากอีก ยากเพิ่มขึ้นมาอีก ผมจำไม่ได้อันก่อนผมตายเพราะอะไร น่าจะตายเพราะไอ้ หมาป่าแหละนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนล่ะ เมล็ดเนี่ย ถ้า ไม่จำเป็นตอนนี้ก็กินได้นะครับ มันจะเพิ่ม ความอิ่มนะครับ ตอนแรกไปเรียกความหิว ความหิวคือหิวนะฮะ ไปเพิ่มความหิวแสดงว่ายิ่งกินยิ่งหิวไม่ใช่นะครับ มันก็จะ เพิ่มความอิ่มนะ โอเคมืด ผมจะต้อง ตั้งอันนี้เล่นดีไหม ไม่นะ ไม่ดีนะ เพราะว่าเราจะต้อง prototype ไงครับ ผมก็หนักใจอยู่ น่าจะทำเป็น research เหมือนเดิมอะไรนะ อันนี้ทำไมทำเป็น prototype ก็ไม่ทราบนะครับ Sanity ก็ตกต่ำแล้ว เช้าสักทีสิ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ <laughs> จากที่ทิ้ง channel ไปประมาณ 2 อาทิตย์ เพราะว่าอะไร มีงานเยอะครับ ไม่ใช่งานหรอก เฝ้านะ โอเค เราจะเดินไปใกล้ๆให้ดูนะครับ หน้าตาของบอส นี่ครับบอส ตีแรงมากนะ แต่เราต้องการเนี่ย marble นะ ถ้าเราเข้าไปเราก็จะตาย ไม่เอาดีกว่านะครับ นั่นครับ มันมาละ อู้ เอ้ย อย่าตี นะฮะ โอเค จะต้องเดินมาตรงนี้บ่อยๆนะฮะ ตรงแถวแถวดอกไม้นะครับ เพื่อให้ผีเสื้อมันโผล่มาแล้วก็ตบ นะ เอามากินเพิ่มเลือด แล้วก็เก็บอาหารต่อไปนะครับ ผมจะต้องเก็บหญ้าให้ได้มากกว่า 40 ใน 10 วันนี้ ผมก็จะพยายามนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้อดตาย ใช่ลืมบอกไปเลย ไอ เวอร์ชัน patch ใหม่นี้ เชือกนะครับ เชือกไม่ให้ความร้อนเยอะแล้วนะครับ มันจะให้เท่ากับ pine cone เลย ผมละเซ็ง เดี๋ยวเราจะมาติดตามชีวิตผีเสื้อนะว่ามันจะไปไหนต่อ ผมจะกินมันนี่เอง นี่เห็นไหมครับ เวลาผมวิ่งเข้าหา มันก็จะวิ่งหนี นั่นนะว่าตีไม่โดนครับ ตีไม่โดนครับ <laughs> นี่นะครับ ผมไม่ชอบ เดินแต่แถวดอกไม้นะ ไม่โผล่อีก ตัดไม้นะครับ กระต่ายนี่ส่วนมากเราจะต้องใช้แท็บนะ ใช้แทร็ปในการจับมันนะฮะ หมีไปไหนวะ โถ อ๋อใช่ลืมบอกไปเลยต้นเบอร์รี่ก็เปลี่ยนนะครับ มีอีกชนิดหนึ่ง นี่ครับ แต่มันก็เหมือนกันแหละ มันก็ตกลูกเบอร์รี่เหมือนกัน โอเค ได้ไม้มาเพียบละ เอ้า แตกเลย เป็น โอเค ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ไหวละ วางก่อน โอเค ผมก็จะ prototype backpack ออกมา แล้วก็ prototype shovel ออกมา โอเค แล้วก็ prototype rope prototype spear สิ่งที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ prototype board prototype cut stone โอเค ครบแล้วครับ สิ่งที่จำเป็น ที่เหลือก็เก็บของที่ใช้ craft ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องไปเดินเก็บของต่อ นะ ทิ้งไว้เลยครับ ได้หมดนะ เก็บทองด้วยนะครับ ทองก็สำคัญ ใช่ เรา prototype ได้ไหมวะ อ๋อ มันใช้ emergency อะไร engine นี่ โอเค กิ่งไม้ก็จะหมดแล้วครับ แต่ทีนี้ prototype ไปซะเยอะเลย เฮ้ย ฟันไม่โดนนะ รู้ว่ามันไม่ฟันปะ น่าจะไม่ฟันนะ ชักจะมืดแล้วสิ มืดก็ใกล้มืดนะฮะ มองก็มองแทบจะไม่เห็นละ แต่อาหารนี่แนะนำกินเยอะๆเลย เดี๋ยวมันเน่านะ เน่าแล้วจะเสียเปล่า แต่มันไม่เสียเปล่าแล้ว มันก็จะได้เป็นปุ๋ยเหมือนเดิม ว่าแครอท แครอท ลบ sapling อ้าวฝนตกนะครับ Insanity เราจะตกเร็วมากขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะแป๊บเดียวละ นะ ตะกี้ยัง200อยู่เลยบรึ๊บลดลงอีกหนึ่งนะ มันจะทำ Insanity แล้วลดลงเร็วนะครับ แล้วก็ จะมีโอกาสฟ้าผ่าด้วยนะครับ เราจะต้องทำสายล่อฟ้าไว้ไกลๆบ้านนะ มันถึงจะไม่ผ่าใส่เรา โอ้ ตกทำไมวะ เดี๋ยวตั้งแคมป์กันตรงต้นไม้เนี่ยนะครับ เอาเฮ้ย เร็วๆสิเฮ้ย เดี๋ยวมันมืด ถ่ายมา 15 นาทีนะครับ 16 อ่ะ โชเวลเอามาก็ขุดหน่อย นะครับ sapling ก็ขุดออกมานะครับ วิธีการอยากให้ add fuel ง่ายๆนะ เดี๋ยวนะ มันจะพาแล้วฟ้า ฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยนะ เวลาอยากให้ไฟนะครับ เท่ากับ อุ้ยเราจะ add ทำไมวะ ไฟนะครับ เท่ากับเชือก เราจะต้องใช้นี่ครับ คือเราจะไปนี่ครับ ถือพลั่วแล้วก็ไปขุดหญ้ามา ก็ได้นะครับ นี่มันจะได้ออกมาเป็น glass stuff นะครับ แล้วก็ sapling add fuel ก็เท่ากับหญ้าเมื่อก่อนเลยนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ทรัพยากรจะหมดโลก นั่นก็เบอร์รี่ เดี๋ยวค่อย คุกนี่ก่อน อ๋อ ใช่ ถ้าอยู่เป็นนานๆนะครับ นาฬิกานะ มันจะ ปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อย่างเช่นฤดูต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ สมมติเป็นฤดูหนาวอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนก็จะเยอะนะครับ แล้วตอนกลางวันก็จะน้อย หมายถึงเวลานะครับ เวลาตอนกลางวันก็จะน้อย เวลาตอนกลางคืนก็จะเยอะ Don't Starve มันมาถึงนี่แล้วเหรอนี่ นะครับ เจ็บคอเนี่ย <coughs> ใช่ลืมกดแท็บดู ก็เยอะอยู่นะครับ ทาง โอเค แต่เราเอาเช้าก่อน จงเช้า โอม มีรถผ่านหน้าบ้านครับ ไม่มีอะไร กึ่งกองกึ่งกองเลย เหือดเหือดเหือด ขุดซะเลยเนี่ย Is too much fire ไฟมันเยอะเกินไปแล้ว หมาบ้านผมเห่าครับ ไม่มีแล้ว โอ้ย เห่าทำไมวะ สัตว์คนจะแคสเกม ยิ่งพูดมันยิ่งเห่าครับ ไม่ต้องสนใจมันหรอก โอเค เช้าแล้ว แล้วก็เก็บสปริงนะครับ เยอะๆเลย เพราะเราจะไม่ได้ออกมาเก็บอีกแล้ว หลังจากฤดูหนาว ฤดูหนาวเราจะต้องอยู่แต่บ้านครับ ทำไมเหรอ เพราะว่ามันหนาวครับ หนาวเรื่อยๆจะลดเรื่อยๆเลย เหมือนโดนเยือกแข็งนะครับ ผมเดินล่อ อันนี้ก่อน เอาไม่มีเหรอวะ โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย ใส่กาแลนไว้ก็ได้ครับ กัน Insanity ตก โห ไบโอมอะไรวะเนี่ย ไบโอมหินเหรอ ใช่ครับ ใช่ ไบโอมหิน ผมต้องการแต่ทองกับฟลินต์ แต่หินนี่ก็ต้องเก็บไปด้วยนะครับ จำเป็น เห็นไหมครับ พอปรับมอแล้ว แม้แต่ไบโอมอย่างเงี้ยมันก็เกิดนะฮะ ดูครับ หินเยอะมาก อ๋อ อันนี้เป็นไบโอมของมันเลยนะ เอ้า อยู่ใกล้บ้านเก่าซะด้วย เราจะเดินย้อนกลับแล้วล่ะ เรามาแถวๆทะเลหน่อย โอเค อ่าฮะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เหมือนหญ้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ ถึงแม้เราจะหาปู่ไม่ได้ก็ตามนะครับ เราจะต้องไม่เหมือนหญ้านะ คิดถูกไหมนะมาเล่นวิวแก๊กเนี่ย เอ้ย วูฟแก๊ง วิวแก๊กนั่นมันเบนเทนแล้ว ผิด กำโทษ โอเค เราจะล่อผีเสื้อ เอาไม่มีแล้ววะ ไม่เป็นไรนะครับ ตัดไม้กัน เดินหนีไปไหน 4D โอเค พอตัดเสร็จแล้วเราก็ขุดโคนมันนะฮะ มันไม่โตอีกหรอก ต้นไม้จะไม่โตอีกนะฮะ ยกเว้นเราจะปลูกด้วยพายโคนนะ โอเค มัน 20 นาทีแล้วเนี่ย ทำไมมันเร็วจังเลย เร็วไหมวะเนี่ย ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ ในชีวิตจริงนะ โอเค เดินตามนี่ดีกว่า ถนนนะฮะ เร็วดี ชอบ อันนี้เข้าสวรรค์หน้าแล้วครับ ไบโอม เมินๆหน่อยก็ได้ครับ เสียเวลา เมินๆแบบ เมิน นี่ อ้าว เบอร์รี่มาเกิดตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย อ๋อ ลืมไปปรับ มอไว้นะครับ เดอะมอนะ บางกะปิด้วย ทุย โอเค เดี๋ยวจบวันนี้ก็ปิดเทปดีกว่า นะครับ ปลูกหน่อย เดี๋ยวมันหมดโลก ไม่ใช่อะไรหรอกโลกนี่คือบ่อน้ำนะครับ is always is always นะครับ คือมันเปียกนั่นเอง โอ้ยเยอะจังวะ ตามบ่อน้ำอย่างนี้นะครับ มันจะมียุงเกิดด้วยนะครับ ยุงมันตีเรา ก็ไม่ค่อยแรงนะ แต่มันจะดูดเลือดเราไปเรื่อยๆสิ นั่นคือปัญหานะครับ อันนี้เข้าเหมือนไบโอมสวาปแลนด์ของ Minecraft อะครับ จะมีแค่ไอ เขาวิ่งแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ สิ่งที่เราปรับมอไว้นะครับ <laughs> คือหินแล้วก็ หญ้า เก็บมาครับ ผมว่ามันใช้เยอะ ชัวร์เดี๋ยวก็ได้ใช้ครับ อ๋อใช่โลกก่อนผมเนี่ย อันนี้หมดเลย ไม่มีใช้เลยนะครับ หญ้าก็เหมือนกัน Hello ที ตัดซะเลย เห็นมันบอกตีแรงนึกว่าจะ ตัดต้นไม้เร็วขึ้นนะครับ ไม่เลย มันแค่ตีมอนเร็ว ตีมอนแรงนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เก็บ อ้าว Scary time is coming soon part นี้ก็เอาแค่ 4 วันก็พอนะครับ เบอร์รี่เนี่ยจะ อันนี้เร็วกว่านะครับ บูดเร็วกว่าความหิวนะครับ Insanity ตกเลย โอเค เราจะตั้งลบถิ่นฐานกันที่ไหนดี นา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  ตรงนี้ไม่มีทางข้ามนะครับ เราต้องเดินไปเรื่อยๆกัน มันยังไม่มืดง่ายๆหรอกครับ Insanity เริ่มตก เก็บ เฮ้ย เจอเมนวลแล้ว นี่ครับ เราเจอวัวแล้วครับ เราเจอ ตั้ง ลบลาดแถวๆนี้แหละ หือ ดีไหมวะ ไม่ดีมั้ง ผมไม่แถวนี้แล้วกัน ผมเดินมาเก็บสักหน่อย เพื่อให้มีความเพียงพอต่อการ เดินต่อไปนะครับ ปลูกต้นไม้กลางทางนิดนึง ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเผลอไปกด Attack นะครับ กด Attack ในโดนลุมนะฮะ ใน Let's Play ผมโดนไปแล้ว <laughs> ถ้าใครได้ดูแล้วนะครับ โอเค Add Field เข้าไป ปลูกดีไหมเนี่ย ไม่ปลูกเนาะ เอ้ย มันช่างมืดอะไรเร็วยิ่งนี้ แขนขาเริ่มเย็น ผมก็อัพเพื่อให้มีอะไรดูนะ สำหรับ อาทิตย์นี้นะครับ มันร้องในตั้งนานในตีได้ไหมเนี่ย อย่าลองเลยดีกว่านะครับ <laughs> ในชีวิตจะหาไม่นะครับ เลือดก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะนะครับ สุดยอดมาก Wolfgang ของเรา อันนี้คือเอาไว้ดูความชื้นนะครับ เวลามันจะบอกว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าอุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆ ถ้าอุณหภูมิมันลดลงน้อย มันก็จะ ฤดูหนาวนะครับ อันนี้ก็ lighting rod ที่ฟ้ามันจะพาใส่นะครับ มันจะอยู่ในนี่ครับ ทราย ก็ล็อกสูตรอะไร เอ้ย ลืม โถ ลืมอันนี้มาเลย โปรโตไทป์เลย ปาปิรุตนี่ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ค่อยจำเป็น เอาไปทำได้แค่กรงนกอะ แล้วก็ พวก เครื่องเป่าๆทั้งหลายนะครับ นี่ก็หูกระต่ายนะครับ เราจะต้องเก็บตัวกระต่ายมาจากแทร็ปนะ โอเค จบวันนี้แล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอสวัสดีครับผม